Surprise, motherfucker. What? What the fuck?
แล้วก็ไม่ได้มาอยู่โรงเรียนนะครับ แต่เรามานานะครับ เพราะว่าเนื่องจาก จะเดินวนไปวนมาทำไมวะเนี่ย
สถานการณ์โควิด
ครับสถานการณ์โควิดนะครับ เราจะต้องมา
หยุดเชื้อเพื่อชาติ
หยุดเชื้อเพื่อชาติครับถูกต้องดีมาก ดีท่องบทรอบที่100แล้วกว่าจะได้นะ โอเค
Yeah, boy.
ก็อันนี้ก็มีเด็กกระโปรง2คนนะครับ แล้วก็ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ เราต้องมาเล่นกับเด็กกระโปรงนะฮะ ผมก็เด็กกระโปรงเหมือนกันหัวเกรียนนะฮะ
ผมไม่ตรงนะครับ
บอกช่างให้ตัดยังไงนะ
ตัดตอนเย็นเขาก็เลยตัดไม่ตรง
ไปหนึ่งหันหัว ทำไมมัน ไม่แปลกหรอก ช่างเขาน่าจะตาไม่ดีช่างอายุกี่ปีครับนี่
น่าจะ40 กว่า
40เองอะ
ไม่รู้
ช่างผู้หญิงหรือเปล่า
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอผู้ชายสวยไหม
สวยเป็นกระเทยด้วยนะ
แล้วมีจักรยานโง่ๆนะครับ3คันนะครับแต่ผมจะไม่ปั่นนะครับผมจะเดินอัดคลิปไปนะครับ
เดี๋ยวไปจักรยานไปจอดกันนะเดี๋ยวมาจักรยานให้
ไม่เอา นะครับ
ผมดันมันเอ็นไปหน่อยตรงนี้น่าจะ
บรรยากาศในท้องนานะครับ สวยงามเลยครับ ดูสภาพน่าจะฝนตกด้วยนะ ฝนตก ไปไม่รอกูเลย ช่วงคำคมนะครับเราจะให้ น้องกันนะครับแล้วก็น้องอัญญานะครับโชว์คำคมมาคนละหนึ่งบทหรือหนึ่งอะไรนี่แหละอะ มา เฮ้ยอยู่นิ่งๆสิเฮ้ย
ความรักก็เหมือนแค่คนสองคนบางครั้งแล้วก็เรียกมา มืดมน
เอาละเริ่มใหม่
ไม่ได้กินตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก ไอ้สมหวังนะคะ
ต่อไปมุกกันยาดิมุกกันยาคำคม
ก็นางคิดไม่ออกอ่ะ รถบังคับยังต้องใช้รีโมทแต่ถ้าเธอไม่อยากเจอก็ใช้เอาดิ
มี ขอมุก
ค้อนมีไว้หู แต่ จุ๊บจุ๊บมีไว้ให้ที
เอาเนี่ยต้องให้คนเทพแปลให้เอาแปลมุกเมื่อกี้ครับ มุกเมื่อกี้
ค้อนมีไว้ทุบแต่รักนะจุ๊บจุ๊บมีไว้ให้เธอ
จบกับรายการ มุกเสี่ยว
ใส่เดียวกินหมด
เลี้ยวลงคลองรายการจากเมื่อกี้นะครับมุกเสี่ยวเลี้ยวลงคลองนะครับครั้งนี้เป็น ฝึกทักษะการโม้นะครับตามจริงไม่ใช่โม้นะครับเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับเรื่องจริงนะโอเค คือเถียงนานี้เป็นเถียงนาของใครครับ
ของผมครับพื้นที่ก็มีประมาณ100 กว่าไร่
100 กว่าไร่โอ้โหอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
100 กว่าไร่ 200
ของจริงนึกว่าจะ1,000-2,000 ไร่อะครับ
ก็มีนะ
ก็มี อ๋อเหรอ
แถวนี้ตรงนู้นเดี๋ยวตรงนู้นน่ะเถียงเล็กๆอ่ะ ตรงนู้น
นู่นนะครับหาไม่เจอต้นไม้บังช่างมัน
แล้วนี่เนี่ย ราคา2 บาท
ไปทำฟันที่ไหนครับนี่ ไปทำเขียวที่ไหนครับ
สิงคโปร์ไม่ได้ทำครับมันหลุด
ดีดีดี
มันไปเที่ยวครับ
ฟันไปเที่ยว
ใช่ค่ะมาทุกคันอ่ะผมจ้างมานะมาแข่งกันทุกคนเลย
จ้างมา จ้างรถมาขับทำไมครับ
จ้างมา พอดีอยู่บ้านเหงาๆก็เลยจ้างพวกมา
อยู่บ้านเงาเงา อันนี้อยู่นาหรือเปล่า
อยู่นาครับ
อยู่นาเงาเงาสิ
ใช่ครับก็เลยจ้างพวกมานะคนละ20,000ครับ
คนละ20,000เลยเหรอเอาเงินที่ไหนมาเนี่ย
มีคนละกี่คนมีคนละ
เอาเงินที่ไหนมาทำมาซื้อครับนี่มาจ้างครับ
ถ้าอยากรู้นะครับดูใต้คอมเมนต์ครับ
อีก เดี๋ยวนี่มันคุ้นๆนะ ไม่ เอาจริงๆมีช่อง YouTube ไหมครับนี่
มีครับ
มีเหรอชื่อช่องชื่อว่าอะไรครับ
หาอะไรทำดีครับ
คนละช่อง
อ้าวช่องตัวเองไม่มีโปรโมทให้พี่แล้วกัน
โปรโมทให้พี่เอา
อ๋อฟัง
จะโปรโมทช่องพี่นี่เองนี่มีชื่อมีช่องจริงหรือเปล่า
มี
มีชื่อช่องชื่อว่า
กัน X2
กัน X2 โอ้โหชื่อช่องไหนไม่รู้ ตั้งได้เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วกัน
รถ3 คันนี้
เฮ้ย อยู่ที่มันนิ่งๆหน่อยไหนครับไหนครับต่อไป
รถ 3 คันนี้เนี่ย
อันนั้นจักรยาน
ครับ4 คันนี้เนี่ยซื้อมาในราคา
อือฮึ
60,000
อือหือตามถนนยังมี
และส่วนอันนี้นะ
โอ้ยหัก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 
ซื้อข้างถนน
ซื้อข้างถนน
ใช่10 ปีเลย
10 ปี
ยังไม่พัง
กับเด็กกระโปรงทั้งสอง <laughs> ท่าอะไรของมันวะ เอา กำลังบรรยายเอา หมอนี่น่าจะขาดสตินะครับ ผมก็เหมือนกัน เอา ก็ดีสำหรับบางคนนะครับบางคนก็ไม่ดี อันเนี้ยสำหรับอันเนี้ยไปโรงเรียนกับเรียนออนไลน์ไหนดีกว่ากันฮะ
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ มีแต่คนอยากเรียนออนไลน์ครับ
อยากเรียนโรงเรียนอยากเจอเพื่อน
อยากเจอเพื่อน
น้องอยากเจอเพื่อนมาก
เจอเพื่อนก็มีโควิดอะไรพวกนี้ไง
ก็ใส่แมสไง
เจอเพื่อนก็ดีโอเคไม่เถียงเถียงก็แพ้
แล้วก็คุย
ก็เป็น บรรยากาศชิวๆเพราะว่าที่นี่ก็มีลมเย็นค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เฮ้ยทายูโผล่หน้ามาทำไมแล้ว ออกไป ตีนเตะเสาอีก เจ็บเจ็บลึกถึงซวงใน เดี๋ยวเราจะ ก่อนจะจบคลิปตอนนี้ผมก็โดนทารุณกรรมอยู่ด้านหลัง
เอาจักรยานมาจอดก่อน
โอเคครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะ ปิดคลิปโดยการ ไปถ่ายมุมสวยๆนะครับ เจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ